ธงชัยสุโกกีอดีตกุนซือบีจีปทุมชมสารัชอยู่เย็นหลังเกมไทยชนะคีร์กีซสถานศึกเอเชียนคัพ 2023 หลังเกมทีมชาติไทยชนะคีร์กีซสถาน 2-0 ในศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นัดที่ 1 จาก 2 ประตูของสุภชัยใจเด็ดนาทีที่ 26 และนาทีที่ 49 ถือเป็นการคว้าชัยชนะในนัดเปิดหัวของช้างศึกหนแรกในรายการนี้หลังก่อนหน้านี้ 7 นัด ไม่ใช่ชนะเลย แพ้ 4 เสมอ 3ล่าสุดโค้ชธงชัยสุโกกีอดีตกุนซือบีจีปทุมยูไนเต็ดโพสต์ชมสารัชอยู่เย็นที่ลงมาแทนพีรดลฉ่ำรัศมีในช่วงนาทีที่ 46 ว่ายังสำคัญกับทีมชาติไทยเสมอ แม้ก่อนหน้านี้ในโลกโซเชียลจะมีแฟนบอลเข้ามาวิจารณ์ฟอร์มการเล่นอยู่พอสมควร ค่ำคืนแห่งความสุขของแฟนบอลชาวไทยกับผลการแข่งขันชนะคีร์กีซ 2-0 ทุกคนโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับผมสารัชอยู่เย็นเป็นอีกคนที่ทุ่มเทเพื่อทีมและเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยเสมอ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายกลุ่ม F นัดที่ 2 พบกับโอมานที่อับดุลลาบินคาลิฟาสเตเดียมในวันที่ 21 มกราคม 2567 เวลา 21:30 น.ตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง PPTV HD ช่อง 36 และ T-Sports 7